มันใหญ่จริงๆ อือหือ อือหือ แต่ปากเต็มคำ อือหือ อืม บรรยากาศดีด้วยวันนี้คนไม่ค่อยเยอะ ไอ
あ、
お願いします
おはようございます。ビールサックラップですね。
はい。
ชื่อ
二人。
สองคน
うん。はい。はい、じゃあすみません。これを
はい。
ありがとうございます
持ってそちらから
はい。
奥でお支払いお願いします。
ありがとうございます。ดูดิโอ้ยเนี่ยดู
อืมอันนี้มีขายทั่วไปด้วยสตรอเบอรี่ นมหลอดละ200เยน
มา
はい、すみません。
คนละ
ミルク二つください。
こちらお読みになってくださいね。
250,000 คนละ2,500 เยน
このチューブですけど、2本でいいですか？
日本で。
2本で。
อืม
ミルク2 本。
ถ้ามาช่วง
2本。
นี้ก็จะราคาแพงหน่อยเนาะ
だけど、2本だって、2 本。
เพิ่งออกใหม่ๆเลย
返品できませんよ。
はい。OK です。
คนละ 2,500เยน
<laughs>
いや、だいたい1本だからね。
日本。
5400円ですね。
はい
はい、1万円お預かりします。
นมหลอดละ200เยน
そしたらパンフレットをお持ちですか？
はい。
さっきパンフレット。あ、
あ、そうですか。
そうそう。今日は西エリアって言いまして、
DC ですか。
西エリア。
あ、
ここが受付で、こっちの
ไปช่อง
はい。
FEHG。そこの小さい橋から、
ありがとうございます
はい。
右手のFEHG のこの4つのハウスになりますね。
はい。あ、この女性のハウスですね。
で、ハウスの
อ๋อ
はい。
注意点は、
はい。
ให้
ロープしてあるところは今日の分じゃないので入らないでください。
あ、うん、うん、わかりました。
で、蜂が飛んでるんですけど、
อืม
はい。
受粉するための蜂さんで、おとなしい蜂さんなので、
うん、はい。
被害加えませんので、
はい。
ただこんなことすると攻撃してると思うので、
あ、はい。
静かに食べていただければ大丈夫です。
はい。あ、はい。
で、トイレはまっすぐ行った左手と、
わかりました。はい。
あと災害用時に使えるバスみたいなトイレがありますので、お好きな方お使いになってください。
はい。はい。
今日はこっちですね。
อืมไปช่อง F
うん、はい。
E F G H
はい。じゃあこれ をどう ぞ。
E F
はい。
今から45
G H
はい。
分です。
はい。
はい、これを持ってってください。
はい。
じゃあ、
はい
いちごの取り方説明してなかった。
あ、そうですね。
ここの、うん、そう、こう、手のここの茎を入れていただいて、
うん。はい。
クキッとやると取れますのでね。
うん。はい。
はい
はい。
はい。じゃあ、いってらっしゃい。
はい、ありがとうございます。
โอเค ไปได้ค่ะ ขนมแล้ว นมหลอดละ200เยนค่าเข้าเมื่อกี้นี่คนละสองเซง2,500เยน
ฝั่งนี้ E F G H I ฝั่งนี้
E F G H โอ้โหไปนู่นเลยเฮาใหญ่มาก E F G H
F ก่อนเลย
F ก่อนแล้วกันเอาส่วนที่ใกล้ที่สุด เบาแล้วก็เบา ว้าวありがとうございますมาทุกครั้งก็เสียชีวิ
お待たせしました。
ตありがとうございますちょっと見てนี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้เข้ามาด้านในสวนสตรอเบอรี่ที่จังหวัดไซตามะเกนอยู่ที่โคชิกายะแล้วนะคะก็คือ ทุกๆปีเนี่ยจะมาทุกๆครั้งเลยนะคะทุกคนดูสวนเขาจะแบบ อันนี้เดี๋ยวแค่เฮาแรกนะคะที่เข้ามามันก็จะประมาณนี้โอแดดส่องหน้า ทุกคนดูด้านหลังคือ สวนใหญ่มากสตรอเบอรี่ก็จะแบบเรียงรายกันเต็มไปเลยนะคะอยู่แต่ละโซนนะคะแต่ละสายพันธุ์นะคะจะมีสายพันธุ์ลูกยาวๆนะคะแล้วก็จะมีสายพันธุ์ลูกใหญ่ลูกกลมๆนะคะ ดูนี่ค่ะ สุดยอดไหมเอ่ย มันแบบมันน่ากินมากๆเลยดูด้านหลังสิ สุดยอดเลยค่ะ เป็นสวนแบบ ที่แบบต้องมาทุกปีจะมากัน ปีละ1ครั้งแค่นั้นนะคะเพราะว่าถ้าช่วงเขาออกใหม่ๆเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะ ก็ถือว่าสูงหน่อยก็อยู่ที่ 2,500 เยนนะคะต่อท่านนะคะแต่ถ้าช่วงประมาณเดือน เมษาเดือนพฤษภาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,700 เยนค่ะ มันโดนทุกคำ มันเป็นเขาปลูกแบบออร์แกนิกนะคะ ด้านบนจะสองชั้นแบบนี้ ไม่ต้องล้างเราสามารถ เด็ดกินได้เลย เด็ดกินได้แบบ ไม่ต้องห่วงว่ามีสารเคมีไหมไม่มี <laughs> ฟินสุดๆดูสวนด้านหลัง มันหวานมาก ก็จะมีหลายเฮาส์หลายแบบ นะคะ มันใหญ่จริงๆ แต่ปากเต็มคำ มันใหญ่มาก เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งก่อน เดี๋ยวเราจะนับดูว่าจะได้กี่ลูก กินไปทั้งหมดกี่ลูกนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้คุ้มเลยก็ต้อง50ลูกขึ้น นมที่ซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้กินเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเฮาอื่นต่อไหม โอ้โห มือเปื้อนหมดเลย ไปกันค่ะ นี่ค่ะสวน อันนี้เขาก็จะให้ประมาณ 45 นาทีนะคะ ต่อท่าน เราจะไปลูกกลมๆกันต่อ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์กลม มันมีอากิฮิเมะ อากิฮิเมะ สายพันธุ์อากิฮิเมะ แล้วก็สายพันธุ์อะไรอีกอะ อันนี้อ่านไม่ออก ทุกคนดูด้านหลัง สวย ทั้งสวยทั้งน่ากินแต่ละลูก นี่ ลูกใหญ่เขาให้ นั่งก่อนหลบแดด ลูกใหญ่เขาให้ ลูกนี้จะใหญ่มาก ลูกนี้ถ้าขายขึ้นห้างเลยนะคะ ลูกมือเปื้อนหมดเลย ถ้าขายขึ้นห้างนะคะ เขาจะให้อยู่ประมาณ5ลูก ถ้า5ลูกเนี้ยราคาอยู่ที่ประมาณ800ถึง900เยนนะคะ ถ้าอยู่บนห้างแล้วก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลยแบบ ราคาจะแบบ ถ้าเรากินในสวนเนี่ย ยังไงมันก็คุ้มกว่าอยู่แล้ว โดนทุกคำ หวานทุกคำ หวานอีเหละ ถ้าเป็นช่วงๆ ตรงนี้จะหวาน ถ้าเป็นโคนตรงนี้จะเปรี้ยวแล้ว แล้วเขาก็บอกให้กินช่วงตรงนี้เอาเข้าไปก่อน ก็แล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็แล้วแต่บางท่านก็บอกว่ากินตรงนี้ก็หวาน ตรงนี้ก็จะเปรี้ยว แล้วแต่ มันโดนทุกคำ ก็คือกินสตรอเบอรี่ทั้งวันวันนี้ ไม่กินข้าวเย็น ไม่อิ่ม ไปกันต่อเลยจ้ะ เด็ดได้แบบรัวๆ แค่ขนาดลูกไซส์เนี้ย บนห้างอ่ะเขาขายอะค่ะ ก็ยังแพงแล้วอะไปเฮาส์ถัดไป ออกจากเฮาส์นี้เสร็จแล้วก็จะไปเฮาส์ถัดไป เฮาส์ที่ E E F G H ให้เข้าได้4เฮาส์ ยาวกันไปเลยจ้า โออิชิ เฮาส์นี่มันจะไม่มีใครนะ เฮาส์นี่คนเยอะ ว่างไปก่อน ชิ ลุยเลยจ้า เจ๊ก้อย ใหญ่มาก
นี่พอดี
อันนี้สายพันธุ์คาโอริ คาโอริ
เออ เกาหลีก็คือหอมเลย
คาโอริหอม บรรยากาศด้านใน ส่วนใหญ่มาก ทุกคนดู มันแบบ มาเฮาส์ที่2นะคะ ก็เป็นเฮาส์ของ เขาจัดไปบอกไว้ให้ก็จะเป็นสายพันธุ์นี้สายพันธุ์คาโอริค่ะ จะเป็นลูกไม่ยาวก็จะเป็นลูกสั้นๆ ลูกสั้นนะคะ แต่ด้วยความกลมของเขา สายพันธุ์นี้หวานมากๆ ของคาโอริจะหวาน ไม่อมเปรี้ยวจะหวานเลยค่ะ หวานหวาน สายพันธุ์อากิฮิเมะก็ยังมีเปรี้ยวนิดๆ แต่คาโอริจะหวานเลย หวาน หวานฝุดๆ หวานมากๆ เดี๋ยวเราจะเก็บตัวนี้นะคะ ไปนับดูว่า กินไปทั้งหมดกี่ลูก ถ้า50ลูกขึ้นไปเนี่ยคุ้มมาก มันบ่แม่นแล้ว มันบ่แม่นแล้ว มันเป็นตาแซ่บมากแล้ว เดี๋ยวนั่งนับดูก่อนว่ากินไปได้กี่อัน 1 2 3 4
บีบแต่ตีกัน
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 24 5 6 7 8 9 30 33 ลูก โอ้ คุ้ม 33 ลูกคุ้มเลย กับราคานี้ 2,500 เยน กินไปได้ 33 ลูก แบบผะอืดผะอมมากๆ ตอนนี้จุก จุก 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 จุกเลย ทั้งอร่อย ทั้งฟิน ทั้งจุก ใส่นมข้นเข้าไปมันยิ่งกินแบบหยุดไม่ได้ เราจะ30ลูกที่ 35ลูกนี้คือจบแล้วไม่ไหวแล้วค่ะไปต่อไม่ได้แล้วสาวสาวสาวเหนื่อยมากสาวไปต่อไม่ได้แล้ว35 ลูก bye bye แล้วเจอกันใหม่นะคะ ทางสวนเขาก็จะมีการตัดตกแต่งสวนใบด้วยใบเอาใบเก่าออก ให้มันใบที่มันตายออก <laughs> ที่กั้นไว้ไม่ให้เข้านะคะเนี่ย กั้นไว้ไม่ให้เข้า
ไม่ถูกนะ
โอ้เรากินอันใหญ่นี่เซ็งห้า
ใช่
กี่ลูก1 2 3 4 8ลูกเซ็งห้า โอ้
อากิเมะอันนี้ภายในกิเมะ
อันนี้ 2,500 เยน
นี่
อันนี้น่าจะคาโอริเนาะ
สี่
โอ้โห
15 ลูก15 ลูกอันนี้15 ลูก
2 เซ็งห้ากินก็คุ้มแล้วนี่
15 ลูกเขากินแต่ใส่นี่
ซื้อให้เพื่อน อันนี้800 เยน อันนี้จะเป็นไซส์เล็ก
ห้า ดูดิอันนี้พิเศษนะ
ใช่
ทำไมไม่เห็นสีขาว
ไม่มีสีขาวด้วยสตรอเบอรี่สีขาว สีขาว800 เยน เรากินลูกใหญ่โคตรคุ้มเลยอ่ะ
ลูกใหญ่แพงจริง
30 ลูกคุ้มสุดๆอันนี้จะเป็นลูกเล็กนะคะ
เต็งห้าไม่ถูกเลยนะเธอ
ไม่ถูกเลยถ้าลูกใหญ่อ่ะเรากินลูกใหญ่ สุดคุ้ม
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้น่าจะเท่าไหร่เนี่ย
นี่ไง เซ็งสาม
โอ้โห1,300 เยน
น่ะไม่ถูกเลย
แค่นี้ก็1,300 เยนแล้ว
แต่ตอนนั้นที่
สุดยอด
พรีเมียมลูกใหญ่